การปรับปรุงให้สมองดีขึ้น สามารถทำได้หลายวิธี หนึ่ง การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่นการอ่านหนังสือ การฝึกภาษาใหม่ๆ การฝึกทักษะใหม่ๆ การไปเรียนพิเศษเพิ่มความรู้ เช่นไปเรียนทำอาหาร ไปเรียนทำซูชิ ไปเรียนทำเค้ก สามารถช่วยพัฒนาสมองและความจำได้ การออกกำลังกายช่วยเพิ่มให้ระบบไหลเวียนของเลือดดี ช่วยให้สมองเนี่ยได้รับสารอาหารลดความเสี่ยงโรคสมอง สาม การนั่งสมาธิ การฝึกสมาธิช่วยลดความเครียดและปรับปรุง ปรับปรุงความคิด สี่ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ สามารถช่วยให้สมองได้พักผ่อนและฟื้นฟูตัวเอง ห้า การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เมื่อเราได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์จากผักผลไม้เนี่ย ก็จะทำให้สมองดี หก การฝึกสมอง การฝึกสมองด้วยการเล่นหมากรุก การเล่นเกมเนี่ย มันเป็นการฝึกการพัฒนาความคิด การเล่นหมากรุกเนี่ย มันช่วยให้เราเนี่ยฝึกการเป็นนักกีฬา รู้แพ้ วันนี้เล่นแพ้ อ่ะ พรุ่งนี้เล่นใหม่ ฝึกความอดทน การเล่นกีฬาประเภทหมากรุกเนี่ย จะช่วยฝึกความอดทน ฝึกให้ใจเย็น ฝึกให้อดทน เจ็ด ท่านควรลดความเครียด การลดความเครียดสามารถช่วยส่งผลให้สมองเนี่ยได้พักผ่อน และมีความจำที่ดีขึ้น การคัดกรองการสนทนาเป็นเทคนิคสำคัญในการรักษาคุณภาพชีวิตและพลังงานจิตใจ โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญกับความคิดเห็นที่หลากหลายหรือไม่เหมาะสม การประเมินความสำคัญของประเด็น พิจารณาว่าประเด็นนั้นสำคัญหรือไม่ ก่อนที่จะลงทุนเวลาและความพยายามในการสนทนา ควรพิจารณาว่าประเด็นนั้นมีความสำคัญ และมีผลกระทบต่อชีวิตของคุณหรือไม่ เลือกสนทนาในเรื่องที่มีค่า การสนทนาที่มีคุณค่า มักจะนำไปสู่การเรียนรู้การเติบโตหรือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การประเมินคู่สนทนา พิจารณาความคิดและความตั้งใจของคู่สนทนา หากคู่สนทนาไม่มีความตั้งใจที่จะฟังหรือเข้าใจ การสนทนาจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เลือกสนทนากับคนที่มีความคิดเปิดกว้าง การสนทนากับคนที่มีความคิดเปิดกว้าง และยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง จะทำให้การสนทนามีประโยชน์มาก การรักษาพลังงานทางจิตใจ หลีกเลี่ยงการสนทนาที่เป็นพิษ การสนทนาที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ความก้าวร้าว หรือความดูถูก จะทำให้คุณน่ะสูญเสียพลังงานจิตใจ มันเป็นการพัฒนาพลังงานลบๆ ทำให้คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายและคิดลบ เลือกใช้พลังงานในทางบวก การสนทนาที่ดีจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและพลังงานบวกให้กับคุณ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การสนทนาที่ดีช่วยสร้างความสัมพันธ์ การเลือกสนทนาในเรื่องที่มีประโยชน์และสร้างสรรค์จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น การหลีกเลี่ยงการสนทนาที่ไม่จำเป็น การหลีกเลี่ยงการสนทนาที่ไม่จำเป็นหรือไม่มีประโยชน์ จะช่วยป้องกันความสัมพันธ์ที่ไม่ดี การฝึกฝนศิลปะการนิ่ง บางครั้งการไม่ตอบคือคำตอบที่ดีที่สุด การรู้จักนิ่งและไม่โต้ตอบในบางสถานการณ์ อาจช่วยป้องกันการเสียพลังงานและความสัมพันธ์ที่ไม่ดี การฝึกฝนการควบคุมอารมณ์ การรู้จักควบคุมอารมณ์และการตอบสนองอย่างเหมาะสมจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับการสนทนาได้ดีขึ้น การคัดกรองการสนทนาเป็นทักษะที่ต้องฝึกฝน และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การรู้จักเลือกสนทนาในเรื่องที่มีประโยชน์และรักษาคุณภาพของพลังงานจิตใจจะช่วยให้คุณมีชีวิตที่มีคุณภาพ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นได้ การสร้างธุรกิจด้วยสมองหมายถึงการนำความรู้ความคิดสร้างสรรค์และทักษะการคิดเชิงวิพากษ์วิจารณ์มาใช้ในการพัฒนาธุรกิจของตัวเอง ต่อไปนี้คือขั้นตอนและหลักสำคัญในการสร้างธุรกิจด้วยสมอง หนึ่ง การวิเคราะห์ตลาดและความต้องการของผู้บริโภค ใช้สมองในการวิเคราะห์ตลาด ระบุความต้องการและทำความเข้าใจลูกค้า สอง การสร้างสรรค์ไอเดีย ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้า สาม การวางแผนธุรกิจ ใช้ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ในการวางแผนธุรกิจระบุเป้าหมายและกำหนดกลยุทธ์ในการบรรลุเป้าหมาย สี่ การบริหารจัดการ ใช้สมองในการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล การเงินและวัสดุ เพื่อให้ธุรกิจดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า การปรับตัวและพัฒนา ใช้สมองในการปรับตัวและพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดและความต้องการของลูกค้า หลักการสำคัญในการสร้างธุรกิจของตัวเองด้วยสมองได้แก่ หนึ่ง การคิดเชิงวิพากษ์ การวิเคราะห์ข้อมูลและสถานการณ์อย่างมีวิจารณญาณ การคิดเชิงสร้างสรรค์ การสร้างไอเดียและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาสู่ท้องตลาด การวางแผนและบริหารจัดการ การวางแผนและบริหารจัดการทรัพยากรเพื่อให้ธุรกิจดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ การปรับตัวและพัฒนา การปรับตัวและพัฒนาเพื่อตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของตลาดและความต้องการของลูกค้า โดยรวมแล้วการสร้างธุรกิจด้วยสมองหมายถึง การนำความรู้ ความคิดสร้างสรรค์และทักษะการคิดเชิงวิจารณ์มาใช้ในการพัฒนาธุรกิจของคุณ เพื่อให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จและเติบโตอย่างยั่งยืน สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ